วันนี้ก็พามาดูสภาพ ต้น กุง โค่นนะครับ มันโค่นเพราะว่าลมพายุนะครับ ดูสภาพนะเห็นไหม เนี่ย ทุกท่านก็ คิดดูก็แล้วกันครับต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ ลม มันแรงขนาดไหน วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับฝนจะตกนะครับตอนนี้ฝนก็ปะแปะปะแปะปะแปะละ ฝนก็ตกปล่อยๆแล้ว เห็นไหมครับลมมันแรงขนาดไหนครับ นี่แหละคือสภาพของ ฝนฟ้าอากาศพายุเข้า เนี่ย แต่โชคดีต้นมันผมไม่เป็นไร นี่ครับ ต้นมันรอดครับ ไม่โค่นไม่ตีลังกา ไม่หัวชี้ฟ้าครับ ดูดิ เห็นไหมอยู่ในสภาพดีหมดเลย ไม่หัวชี้ฟ้าเหมือนของคนอื่นของคนอื่นนี่ครับหัวชี้ฟ้าหมดเลย หัวมันชี้ขึ้นฟ้า ส่วนลำต้นนอนอยู่กับดิน อย่างนี้ครับ แปลกไหม ผมไม่แปลกหรอกครับเพราะว่า ร่องผมมันหนา เนี่ยร่องมันใหญ่ แล้วก็ดินกบครับมันเยอะ ฝนไม่ได้ชะล้างออกไปเยอะผมก็เลย มันก็เลยรอดเห็นไหมครับเนี่ยต้นใหญ่ๆขนาดนี้ปกติลมแรง จนต้นไม้หักครับ มันต้องโค่นนะเห็นไหมครับสามต้นนี้เรียงกัน ไม่โค่น ไม่ล้มนี่คือความมหัศจรรย์ จริงๆผมทำร่องให้มันเป็นหลังเต่าครับยิ่งเป็นหลังเต่ามากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เวลาลมมามันก็จะ ไม่โค่นครับ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวดิต้นสูงๆอย่างเงี้ยถ้าลมแรงๆแทบไม่รอดครับแต่ว่าปีนี้รอด เพราะว่ามันลงหัวละ หัวมันค้ำอยู่ ดูดิครับทุกท่านดู มันดูหัวมันเนี่ย จะให้มันโค่นได้ยังไงครับหัวใหญ่เท่าข้อมือเนี่ย ดูดิ เห็นไหมเนี่ย หัวใหญ่เท่า ข้อมือเนี่ย มันก็ช่วยกันยึดเกาะ ไม่ให้ดิน มันถูกชะล้างแล้วก็ไม่ให้ต้นมันนะครับเขาเรียกว่าเง่าโค่น มันก็โอเคนะ ปีนี้ถือว่าผมคำนวณผ่าน เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการปลูกมันนะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 12 เนาะ <laughs> ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกมันเลย ก็เลยอาศัยพวก YouTube ไปแหละ พวกยูทูบเบอร์ แล้วก็อาศัยครูบาอาจารย์จาก YouTube นะ อาศัยความรู้ของอาจารย์ทองธรรมดาที่ อำเภอพิมายครับ ศูนย์เรียนรู้พิมาย เพชรพิมายนั่นแหละครับ ของอาจารย์ทอง ธรรมดา นี่แหละ ผมก็เอาความรู้หลากหลายความรู้มาผสม แล้วก็ เอาของ YouTube ชื่อว่า ช่อง เสกแขกเกษตรบ้านนอก แล้วก็ส่วนของระบบผู้จัดการมันเนี่ยผมก็เอาความรู้ของเขามาใช้มาบูรณาการใช้นะครับ เพราะว่า งบเขาไม่ถึง <laughs> งบไม่มี ของระบบผู้จัดการมันต้อง อย่างน้อยครับ คุณต้องมีงบประมาณ 30,000 อ่ะ จึงจะทำได้ หรือว่า 1-20,000 อัพครับ จึงทำได้ แล้วก็อุปกรณ์ต้องพร้อมเพียบพร้อมนะครับ นั่นแหละ ส่วนของอาจารย์ประภาสนี่คือ ใช้ทุนสูง แต่มันได้มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันใช้ทุนสูง ส่วนแบบตาสีตาสาเขาไม่ถึงครับ นั่นแหละ ผมก็เอาเกร็ดความรู้ของเขาครับ มาบูรณาการ <coughs> ต้นทุนน้อยๆแต่ว่าทำยังไงให้มัน พอได้ พออยู่ได้ นี่แหละ ก็คือเอามาบูรณาการ เอามาประยุกต์ใช้ครับ ใช้งบ 1,000 อย่างเงี้ย ทำยังไงให้มันได้ 10,000 อย่างเงี้ย <laughs> นั่นนะครับ ก็เป็นการบูรณาการองค์ความรู้ของหลายๆท่าน หลายๆครูบาอาจารย์มาประยุกต์ใช้ในกับตัวเอง ผมก็เน้นการฉีดนะครับ ฉีดน้ำหมักขี้หมูน้ำหมักขี้ไก่น้ำหมักขี้วัวน้ำหมักปลา น้ำหมักหอยเชอรี่ น้ำหมักพุทรา แล้วก็น้ำยาเร่งรากก็ผสมนิดนึง น้ำหมักขี้หมูผมก็เดือนแรกก็1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร เดือนที่2ก็2 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร เดือนที่3ก็3 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร เดือนที่4ก็4 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร เดือนที่5ก็5 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร ถ้าอายุมัน6 เดือนผมก็น้ำหมักขี้หมู6 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่แหละ คือการเกษตรมันไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกครับ มันอยู่ที่ว่าเรา ฉีดไปแล้วใบมันไม่ไหม้ หรือว่าไม่ใบมันเนี่ยมันไม่เกิด ปฏิกิริยาอะไรกับ น้ำที่เราฉีดลงไปแสดงว่า ใบของมันนี่ครับ มันรับได้ มันชนะ บ้านผมเขาเรียกว่ามันไม่แพ้ครับ ก็คือมันไม่แพ้ยา มันไม่แพ้ฮอร์โมน มันชนะฮอร์โมนนะครับ ก็คือมันทนได้ แล้วก็มันกินได้นั่นแหละครับ ถ้าฉีดไปแล้วใบหงิกๆงอๆใบด่างเงี้ย แสดงว่ามันแพ้ฮอร์โมนมันแรงเกิน ก็ต้องปรับ น้ำยาให้มันน้อยๆครับ